แอนเคยแซวๆทีมงานแล้วนะคะ ว่าอยากเป็นนางร้าย
อ๋อ
ทำไมเห็นอะไร
ทำไมถึงอยากเป็นนางร้าย
แต่ว่าดูสนุกอะค่ะ เป็นนางร้ายแบบเงียบๆ เงียบๆแบบ
อ่า
อ่า
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะว่าได้มาร่วมงานวันนี้แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ที่พี่มิวเขาสนับสนุนเรื่อง Real Size Beauty แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกค่ะ แล้วก็ทีมก็ professional อบอุ่น น่ารัก
อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
อืม
การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะในกองบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสนุกค่ะสนุกค่ะ
เออ
คือเพราะเป็น เอ็ม วี แรกของแอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แอนก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์แล้วพี่มิวก็ช่วยแบบ จะช่วยอ้อนี่โอเคไหมแบบทำอย่างนี้ได้ไหมนี่คือจะช่วยตลอดค่ะ ก็เป็นทีมที่ professional ที่อบอุ่นที่น่ารักมากค่ะ
อืม
เรียกว่าถ้าไม่นับเวทีนี่งานแรกในวงการเลยเหรอคะ
งานคือแอนนะคะ
อ่า อ่า
เคยทำงานเป็นนางแบบแอนจะชินกับภาพนิ่ง
อ่า
เออ
ภาพนิ่งคือเป็นเป็นจาก you know as a model
ค่ะ
นี่คือเป็นงานแรกที่เป็น เอ็ม วี อะค่ะ ใช่ก็ ก็น่าจะประสบความสำเร็จเนาะเพราะเอามาออกมาปังมากค่ะ
ค่ะยากง่ายยังไงบ้างคะแอน
ค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างในการแบบเล่น เอ็ม วี ตัวแรกในชีวิต
แยกง่ายแปลว่าอะไรคะ
ยากง่ายยังไง
ยากยากหรือง่าย
อ๋อยากนะ คือ
ยากไหมง่ายไหมยังไงเออ
ก็ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเพราะว่าทีมเขาช่วยค่ะ
อ๋อ อืม
ช่วยคือพี่มิวคือต้องต้อง ให้อยาก well how do I say it
เออ
give it to him that he made it a lot easier
อ่ะ
เขาเป็นคนที่ทำให้มันทำให้ทำงานง่ายใช่ค่ะ
อืม
ติดใจเลยไหมคะ อยากจะรับงานต่อเนื่องเลยไหมยังไงบ้าง
เออ
อ๋อแน่นอนค่ะสนุกเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากแล้วก็ การที่แบบ acting โดยไม่ใช้คำพูดอะค่ะคือมันมันออกจากสายตาหมดนะสำหรับความคิดของแอนนะคะก็แบบชอบมากใช่ค่ะ
อืม
อย่างนี้ละครล่ะคะสนใจไหม
ได้ค่ะ
อ่า
เออละครก็ได้
<laughs> ได้สิคะแอนเปิดใจค่ะเปิดใจ ลองทุกอย่างแล้วก็จะทำเต็มที่ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
อืม
มีคิดไหมคะว่าอยากเล่นแนวไหนแอคชั่นบู๊ดราม่า
แอนเคยแซวๆทีมงานแล้วนะคะว่าอยากเป็นนางร้าย
อ๋อ
ทำไมเห็นอะไร
ทำไมถึงอยากเป็นนางร้าย
แต่ว่าดูสนุกอะค่ะ เป็นนางร้ายแบบเงียบๆ เงียบๆแบบ
อ่า
อ่า
เล่นนางร้ายไม่กลัวคนแบบว่ากลัวเหรอคะ
ไม่ค่ะเพราะแอนเป็นคนน่ารัก แอนใจดีค่ะแอนใจดีมามาพูดได้แอนไม่แอนไม่ใช่นางร้ายในชีวิตจริง
เอ้ย
แต่รู้สึกว่ามันจะได้ challenge ตัวเองแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะการที่แบบ challenge ตัวเองแล้วพัฒนาตลอดคือแอนเคยสัญญาแล้วว่าแอนจะทำทุกอย่างแล้วแบบยอมพัฒนายอมปรับปรุงทุกอย่างแล้วการที่มาทำงานที่มัน challenging สำหรับสิ่งที่เราไม่ชินด้วยอะค่ะแอนคิดว่ามันเป็นการพัฒนาตัวเองในในอีกแนวหนึ่ง
อย่างบางคนก็บอกว่าเป็นนางงามเนี่ยมีมงกุฎการันตีเขาต้องเป็นนางเอกกันนะทำไมเราต้องอยากเป็นนางร้ายมุ่งไปทางนั้นล่ะ
แอนก็ไม่ใช่นางงามแอนเป็นนางงามยุคใหม่เนาะก็ตีกรอบออกไปเลยค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าเจอดราม่าเยอะหลายคนก็ชื่นชมว่าแอนเนี่ยสามารถรับมือแล้วก็ลอยตัวเหนือดราม่าได้
เก้าค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อืม
แอนต้องขอบคุณทีมค่ะ ทีมที่ที่ support แอนตลอด คือโดยธรรมชาตินะคะ แอนก็เป็นมนุษย์ แอนก็เสียใจได้เวลาอ่านอะไรที่มัน เวลาเราทำเต็มที่เนาะแล้วมันดีไม่พอก็ มันก็ยากอะค่ะ มันก็ยาก แต่ว่าที่แอนได้ทีมดีๆ ที่แอนได้ รู้วิธีการ จัด emotion ความรู้สึกของแอนนะคะ แอนก็จะจ้องมันแล้วให้มันผ่านไปจากร่างกายเอง คือมัน you have to just keep moving forward.
แสดงว่าเราก็คือไม่เก็บเอามาเครียดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ สิ่งที่แอนต้องปรับปรุงนะคะ แอนก็จะจะเอามาคิด อาจจะเอามาหาวิธีที่จะปรับปรุงได้ แต่สิ่งที่มันไม่ใช่ constructive สิ่งที่ สิ่งที่แอนทำอะไรไม่ได้ค่ะ แอนก็ต้องปล่อยวาง แล้วก็ต้องสู้ต่อต้องลุยต่อค่ะ
อย่างพี่ขออนุญาตถามอย่างไม่ใช่แค่ตัวเราที่เจอดราม่าล่าสุดคุณแม่ก็โดนด้วยอย่างเงี้ยเราให้กำลังใจคุณแม่หรือพูดคุยกับท่านยังไงบ้างไหมคะ
ก็คุณแม่ก็ไม่เคยอยู่ในวงการใช่ไหมคะ ก็ เราปล่อยวาง <laughs> เราเป็นครอบครัวที่ปล่อยวางกันกันเก่ง เพราะว่ามีประสบการณ์จากแบบชีวิตอะค่ะ คุณแม่ก็ ก็เป็นคุณแม่แล้วเนาะก็มีชีวิมีประสบการณ์ คุณแม่เขาเข้มแข็งค่ะ ไม่ไม่ไม่ซีรู้ว่าทำอะไรผิดแล้วรู้ว่าปรับยังไงเฉยๆค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเนาะไม่ไม่ได้มีการพูดคุยหรืออะไรกันในเรื่องดราม่ากับคุณแม่
ท่านเครียดไหมคะท่านเครียด
จะแบบ are you uh, are you okay แบบพูดกันได้นะคะ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าไม่ได้นั่ง อย่างนั้นละไม่นั่งพูด อย่างนั้นละ
อืมอย่างอย่างรุ่นพี่ บนเวที เอ็ม ยู ที ของเราก็ให้กำลังใจหลายคน อย่างพี่แนทพี่อแมนด้าพี่น้ำตาลหลายๆคนเลยส่งกำลัง่ใจผ่านสื่อเยอะมากๆแอน
ใช
ชิลีรู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจ โดยเฉพาะจาก พี่ๆที่ได้มีประสบการณ์เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
แบบอยู่ในกองแล้ว คือเรามีความเข้าใจกัน แล้วพี่เขาเข้าใจว่าหนูรู้สึกอย่างไร ก็ ขอบคุณมากค่ะที่ที่มาให้กำลังใจ
โอเคป่ะ
อยากให้แอนพูดถึงแคมเปญ Real Size Beauty ต่อหน่อยครับผม
ได้ค่ะ แอนก็จะรณรงค์เรื่องนี้เสมอนะคะ มันเป็นการที่เรา accept เราเป็นตัวเราอะค่ะ และแอนก็อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เออ
ดูแลสุขภาพนะคะ Real Size Beauty ไม่ใช่เป็นข้ออ้าง แต่มันเป็นการที่เรา celebrate ตัวเองการที่เราชื่นชมตัวเอง
เออ
เพราะเราเป็นตัวของเราเอง มันโชว์การที่แตกต่าง show diversity แล้ว คนเรามันก็มีสูง เตี้ย ใหญ่ขึ้นเล็กลงมันมันผิวผมมันมันมีทุกอย่างค่ะ แล้วแทนที่เราจะมาแยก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 กันแอนคิดว่าเรามา celebrate ดีกว่า ใช่
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณมากนะคะ